เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาเจอผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบที่หายไปนานถึง 2-3 อาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้กลับมาในคอนเทนต์เดิมนะครับคือการเอาคอนเทนต์อ่านสปอยนั่นเอง แต่สปอยในวันนี้ครับเป็นสปอยที่เป็นเกี่ยวกับหมัดใหม่นะครับหรือว่าหมัดนางฟ้านั่นเองนะครับ ทุกคนก็หมัดนี้นะเป็นหมัดที่เหมือนจะมีการสปอยออกมาแล้วนะจากแอดมินในคลิปของผลทีเล็กที่เขาสปอยลงไปในช่องของเขานะ แต่ว่าเขาไม่เปิดเผยสกิลนะครับทุกคนว่าสกิลเป็นยังไง แต่ว่าผมเนี่ยได้ไปหาคลิปมาแล้วนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับสกิลของหมัดใหม่ที่เป็นสกิลของหมัดใหม่นะครับที่ผมจะเอามาให้ทุกคนดูในคลิปนี้นะครับโอเคครับและถ้าคนพร้อมเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับสปอยวันนี้ โอเคครับและนี่คือสปอยของเรานะครับทุกคนสำหรับเครดิตเนี่ยจะอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ ทุกคนเป็นเจ้าของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นสกิลของหมัดใหม่แบบนี้เลยครับทุกคนนี่ M1 ก็จะเป็นการฟันโซ่แบบนี้นะทุกคนเป็นเอฟเฟกต์สีเหลืองๆเนี่ยครับโคตรสวยเลยครับผมสำหรับสกิล Z นะครับก็จะเป็นการชาร์จแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ปล่อยออกไปครับ แล้วก็ปล่อยออกไปอีกนะมันจะใช้ได้2รอบเหมือนสกิลของผลเสียงนะครับทุกคนสกิล Z อะนะครับปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ปล่อยออกไปอีกนะทุกคนมันจะเป็นเหมือนการล็อกเป้าแล้วก็ยิงออกไปอีกนะก็โคตรสวยเลยนะคนสกิล X นะครับจะเป็นการปล่อยออกมาจากฟ้านะครับแล้วจะมีโซ่ขึ้นที่หน้าจอของเรานะครับโอเคครับไปสกิล C นะครับทุกคนจะเป็นสกิลแบบนี้นะครับกลางอาณาเขต แล้วก็จะเป็นเหมือนพาไปมิติอื่นนะเหมือนคล้ายๆผมประตูนะฮะแล้วก็แบบนี้เลยแล้วกลับมาที่เดิมนะฮะมีเอฟเฟกต์ที่พื้นด้วยอย่างสวยนะสกิลเนี้ยโคตรเท่เลยนะเหมือนกลางอาณาเขตแหละแบบเหมือนผมประตูผสมกับกลางอาณาเขตแบบนี้ทุกคนดูดิแล้วก็พาเข้าไปในมิติอื่นแบบนี้นะครับโคตรเท่ผมว่าถ้ามันมาเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่ดีมากๆนะแล้วก็แหลกมากเช่นกันนะครับทุกคนผมก็ลองดูเลยนะทุกคนสำหรับหมัดใหม่นี้นะถ้าอัปเดตเข้ามาสำหรับ A1 นะครับก็จะเป็น F1 แบบนี้นะครับเป็นการฟาดโซ่ไปแบบนี้นะแล้วก็ระเบิดปึ่มแบบนี้นะครับสกิล Z เหมือนเดิมนะครับก็ชาร์จแล้วก็ปล่อยออกไปยิงออกไปครั้งนึงครับปึ้งแบบนี้นะครับสกิล X ก็จะเป็นการปล่อยโซ่มาจากฟ้านะฮะมีโซ่แล้วก็มีโซ่ขึ้นหน้าจอของเราแบบนี้นะทุกคนนี่นะครับอย่างไปแบบนี้เลยครับแล้วก็สกิล C นะฮะปึ้มเหมือนกับอาณาเขตแบบอาณาเขตเลยแล้วผมไม่รู้ว่ามันหยุดเวลาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าชื่อสกิลมันคือ timeless นะแล้วก็เหมือนผมจะเคยทำคลิปไปแล้วว่ามันหยุดเวลาได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะผมก็ต้องรอดูกันว่ามันจะเข้ามาแล้วหยุดเวลาจริงหรือเปล่านะแต่ว่าสังเกตอ่ะมันหยุดนะเห็นไหมครับมันหยุดนะครับเหมือนโดนสตาร์ทเอาไว้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแล้วมาเขาหายตัวได้นะครับสกิล F1 นะครับสกิล F1 ก็เป็นแบบนี้สกิล Z ก็เหมือนเดิมครับคือใช้ให้ดูใหม่ครั้งหนึ่งนะทุกคนโอเคครับสำหรับสปอยล์วันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็มันก็จะมีค่อนข้างสั้นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปทั้งคลิปอะที่ผมเอามามันจะมีแค่2นาทีนะครับแล้วผมก็เอามาตัดเพิ่มให้มันสั้นลงกว่าเดิมอีกนะมันก็เลยได้คลิปแค่นี้นะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วก็สวัสดีครับ